เที่ยวไปทั่วไทยช็อปกันให้กระจายของดีแต่ละที่และความงามที่หลากหลายผู้ว่าก็นำทีมพาเที่ยวแบบสบายของฝากของกินเชิญชิมกันได้นี่แหละเมืองไทย จะไม่เที่ยวได้ไง
วันนี้นะคะฝนได้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวชมจังหวัดมุกดาหารค่ะ เนื่องจากว่าเพื่อนสาวตัวดีเนี่ยแม็กซินเขาอยากจะได้ของบางสิ่งบางอย่างที่มีแหล่งการผลิตอยู่ในจังหวัดมุกดาหารนี้ค่ะ แต่กว่าจะเดินทางมาถึงเนี่ยก็สภาพอย่างที่เห็นกันเนี่ยแหละค่ะ
ตื่นได้แล้ว ถึงแล้วแม็กซีนมุกดาหาร
โอ้ย ถึงไหนอะไร
ถึงแล้วถึงแล้ว
นี่นั่งมากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
เก้าชั่วโมง
เก้าชั่วโมง
เออ
ทำไมไม่นั่งเครื่องมา
ปะโถเอ้ยถ้านั่งเครื่องเนี่ยมันไม่มีเที่ยวบินลงเขามีแต่ให้ลงอุบลราชธานีอุดรธานีนครพนมหรือสกลนครแล้วก็ต้องต่อรถเข้าไปอีกวุ่นวายตาย
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอเออ
อือหือ
ก็เขียวดีเหมือนกันนะ
เขียวดีดีมีแต่ธรรมชาติทั้งนั้นเลย
อืม แล้วฝนพาเรามามุกดาหารทำไมอ่ะ
แม็กซีน ก็เธอไม่ใช่เหรอจะพาเราคุณผู้ชมมาดูของอะ
ของสิ่งนั้น
สิ่งนั้น
อ้า
สิ่งนั้นสิ่งนั้น
วนี่เธอนี่เก่งจริงอะเนี่ย
แน่นอน
อืม เฮ้ยฝน นี่มันแม่น้ำโขงนี่นา
ใช่
โอ้
เฮ้ยสวยว่ะ สวัสดีค่ะ
แม็กซีนค่ะ
ฝนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Two Thumbs Up Thailand ตอนนี้เราสองคนนะคะอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารประตูสู่อินโดจีนนั่นเอง
ประตูไหนอะประตู
ประตูใช่ไหมไม่มีประตูแต่มองตรงนู้น
อ๋อ แม่น้ำโขง
ไม่ใช่เลยไปอีกนิดนึง
อ๋อ รู้แล้วภูเขา
ไกลไป นี่อยู่ตรงนี้เลยแขวงสวรรณเขตเป็นแขวงหนึ่งของประเทศลาว
อืม
อืม
อ๋อ เอ๊ะถ้าอยากจะไปนี่ไปได้ปะ
ไปได้แม็กซินสังเกตตรงนู้นจะมีสะพานมิตรภาพไทยลาว
อืมแปลว่าไม่ต้องว่ายน้ำไป
ไม่ต้องว่ายน้ำเลยมีรถนั่งไปเขาขับให้มีพาสปอร์ตหรือเปล่า
มันไม่ได้เอามา
เฮ้ยเลยยังไม่มีพาสปอร์ตแต่ว่าไม่เป็นไรมีบัตรประชาชน
อ่าใช่ไหม
มี อ่ะเอาบัตรประชาชนไว้ให้เขาแล้วก็เราก็สามารถเข้าไปดูอะไรข้างในได้ แต่ว่าต้องกลับก่อนสี่ทุ่มนะ
ทำไมอะ
เพราะถ้าหลังสี่ทุ่มเนี่ยต้องไปอยู่ฝั่งนั้นละ
บ้าไปสร้างบ้านไม่ใช่ประตูเขาปิดใช่ไหม
เออปิดเลยแต่ว่าเอ๊ะวันนี้วันนี้ที่เรามาอยู่ตรงนี้จังหวัดมุกดาหารเรามาทำอะไรกันเห็นว่าแม็กซินจะพาฝนคุณผู้ชมมาดูของ
อืม
เฮ้ย ดูของอะ
ของน่าตื่นเต้นอัศจรรย์ใจมาก เป็นผ้าหมักโคลนค่ะท่านผู้ชม
อะไรฮะ ผ้าหมักโคลนเออเป็นไงอะผ้าหมักโคลนอะ
ผ้าหมักโคลนนะคะท่านผู้ชมเป็นผ้าฝ้ายที่มีกรรมวิธีในการทำที่แตกต่าง Amazing ไปกว่าผ้าชนิดอื่นๆค่ะ
โอ้แล้วเขามีวิธีการทำยังไงถึงแบบแตกต่างจากผ้าอื่น ต้องไปนอนอยู่ในโคลนแล้วก็มัดผ้า
ไม่ใช่อันนี้ลำบากเกินแล้ว
อันนั้นลำบากไป
อ่าลำบากไป
อ่ะ
อ่าจากชื่อนะคะก็ต้องพอเดาออกนะคะว่าผ้าหมักโคลนเนี่ยต้องมีอะไรเกี่ยวกับโคลนแต่โคลนในที่นี้นะคะที่เขาใช้มีความเป็นมายาวนานกว่าหนึ่งร้อยปีเลยค่ะ
อืม หนึ่งร้อยปีค่ะยังไม่เกิด
เวอร์อย่างนี้ก็เวอร์เกิน
อยู่อยู่ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ
ใช
อย่างนี้
่ ถูกนะคะ
อืมแล้วเราต้องทำไงดีอะเราอยากไปตามหาโคนร้อยปีแล้วว่าต้องไปไงดีอะทำไงดีอะไปไม่ได้อะ
ไม่ไม่รู้ไม่ไม่รู้อยู่
หุยอะไรอะไม่รู้ว่าไปไงอะ
โอ้เพื่อนใจเย็นนะ
โห ย
ด้วยความที่เป็นแม็กซีนนะคะ <laughs> เรานัดผู้ว่าของจังหวัดมุกดาหารไว้แล้ว
อ่ะ เฮ้ยต้องไปหาผู้ว่าแล้วล่ะ
อ่าเป็นไงล่ะคิดว่าอ่าใช่ได้ไปดูแน่ๆว่าผ้าหมักโคลนนี่มี
ค่ะ เป็นยังไง
ยังไงใช่ไหม
อ่ะ
อ่าแต่ก่อนอื่นนะคะท่านผู้ชมขออนุญาตถ่ายรูปกับฝนก่อนนะคะไปยืมมือโพสก่อนเลย
ค่ะ เดี๋ยวต้องถ่ายรูปนิดนึงค่ะเดี๋ยวเอามาเอาไปฝากทางบ้านนิดนึงว่าเรามาถึงประเทศลาวแล้ว
เนาะอ่ะมา ฝน เรานัดผู้ว่าไว้ที่นี่แหละหอแก้วมุกดาหาร
แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะเป็นพระบรมราชโองการที่แต่งตั้งในสมัยรัชกาลที่ห้านั่นเองค่ะที่เขาได้แต่งตั้งให้พระยาสศิวงศ์ประวัติหรือว่าเมฆจันทรสาขาเนี่ยได้ดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองเป็นองค์สุดท้ายก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดนั่นเองค่ะแล้วก็ส่วนตรงหน้าฝนนี้นะคะก็เป็นเครื่องยศของเจ้าเมืองนั่นเอง ก็จะเป็นของจำลองนะเขาบอกว่าของเก่าก็จะชำรุดไปแล้วด้วย
โอ้อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะท่านผู้ชม เป็นเครื่องประดับนะคะของไทยกุลา ไทยกระโซ่ แล้วก็ไทยกะเลิงนะคะ คิดว่า ถึงถึงอันนี้จะเหมือนรูปประคำนิดนึงนะคะ แต่ว่าอย่างอื่นนี่คิดว่าน่าจะประยุกต์ใช้ในเครื่องประดับทุกวันนี้ได้นะคะ เพราะว่าแบบเก๋ไก๋เปรี้ยวมากเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะคะ ท่านชาญวิทย์ วัสยางกูลค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดี่ครับทั้งสองท่านครับ
ะ
ค่ะ คือท่านผู้ว่าคะ เอ่อครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ฝนกับแม็กซีนมาเที่ยวมุกดาหารนะคะ
ค่ะ
พอจะแนะนำได้ไหมคะว่าที่นี่มีอะไรน่าท่องเที่ยวค่ะ
เอ่อก่อนจะถึงท่องเที่ยวเนี่ยขออนุญาตแนะนำจังหวัดนิดหนึ่ง มุกดาหารเนี่ยเป็นจังหวัดที่อยู่ชายแดนติดกับลาวนะครับโดยจะมีแม่น้ำโขงเป็นเส้นกั้นอาณาเขตเนี่ยฮะทางด้านหลังของเรานี่ก็คือแม่น้ำโขงซึ่งกั้นอาณาเขตระหว่างชายแดนไทยและลาวเป็นลำเป็นเส้นอาณาเขตที่มีความยาวอยู่ประมาณเจ็ดสิบสองกิโลเมตรนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
เรามีพื้นที่ที่ติดกับลาวอยู่สามอำเภอก็คืออำเภอเมืองอำเภอว่านใหญ่และก็อำเภอดอนตาล
ค่ะ
ฝั่งตรงกันข้ามของเรานี่คือแขวง สวรรณเขตของลาวนะครับและเมืองที่เห็นตรงกันข้ามนี่ก็คือเมืองที่เป็นเมืองหลวงของแขวงนี้ชื่อเมืองไกรสอนพรหมวิหาร
ค่ะ
มุกดาหารเนี่ยเป็นเมืองที่มีอารยธรรมหลากหลายอย่างนะครับเรามีแหล่งท่องเที่ยวที่เยอะมาก ทั้งแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเช่นภูผาเทิบถ้าด้านของอารยธรรมเนี่ยก็ไปเที่ยวอย่างหมู่บ้านของภูไทยภูไทยนี่เป็นหนึ่งในแปดชนเผ่าของมุกดาหารที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับเรามีชนเผ่าหลากหลายอย่างเช่นภูไทยกะเลิงโซ่นะครับย้อแสกอะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หอแก้วมุกดาหารนี่นอกจากจะเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดแล้วยังเป็นแหล่งที่รวมคล้ายๆพิพิธภัณฑ์เล็กๆที่รวมความเป็นมาของเมืองรวมอารยธรรมรวมแหล่งท่องเที่ยวต่างๆไว้ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้มาที่หอแก้วเนี่ยนอกจากจะได้เห็นถึงสิ่งต่างๆได้รู้ถึงข้อมูลต่างๆของจังหวัดมุกดาหารแล้วยังสามารถรู้ถึงแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดได้ด้วย
ค่ะ อืม
ต้องถามท่านผู้ว่านิดนึงค่ะ โดยที่เมืองมุกดาหารเนี่ยค่ะ เป็นเมืองที่อาจจะหลากหลายวัฒนธรรม อาจจะมีอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ยค่ะวิธีหรือว่ามีนโยบายในการ
ครับ
ดูแลเมือง
เอ่อตอนนี้เนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของการเป็นยุทธศาสตร์ในการมุ่งไปสู่ความเป็นเมืองชายแดนเป็นประตูสู่อินโดจีนแล้วนะครับเรายังมุ่งหวังที่จะให้เมืองเราเนี่ยเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน เราส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวของเมืองมุกดาหารนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วเรามีทั้งแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นอารยธรรมพื้นบ้านแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นที่เป็น
ค่ะ
เรื่องของอาหารอร่อยอาหารสุขภาพเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชิมอาหารอีกอย่างของดีของอร่อยของที่นี่ก็คือเรื่องของอาหาร
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปลาแม่น้ำโขง
อาหารน่ากินแน่ๆเลย
ไม่ว่าจะเป็นอาหารเวียดนามนะครับเป็นเรื่องของอร่อยมากเพราะเราบอกกันง่ายๆว่ามามุกดาหารแล้วอยากให้คนมุกดาหารเนี่ย
ค่ะ
ต้อนรับแขกอย่างอบอุ่นแล้วก็เขาประทับใจกลับไปเราอยากให้จังหวัดนี้จังหวัดเป็นจังหวัดสามสอ จังหวัดสามสอคือจังหวัดที่เป็นเมืองสวย บ้านสะอาด
ค่ะ
แล้วก็คนสุขภาพดี
อืม
ตอนนี้ไหนๆเราก็มาถึงหอแก้ว นะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดแล้วแล้วก็เราก็ได้รู้ข้อมูลเบื้องต้นของจังหวัดพอสมควรแล้วผมอยากจะขอชวนเราทั้งสองคนไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดนิดนึงซึ่งขณะนี้ประดิษฐานอยู่ที่ชั้นบนเราขึ้นไปกราบสักการะพระพุทธรูปด้วยกันเชิญฮะ
ดีเลยค่ะ
เชิญด้วยกันครับเชิญตามมาทางนี้เลยครับ
ไปเลยค่ะคุณผู้ชมตามมาค่ะ
เชิญฮะเราจะเดินขึ้นไป ถึงชั้นบนนี้นิดนึงนะครับอีกชั้นหนึ่งซึ่งจะเป็นที่ประดิษฐานตั้งพระพุทธนวมิงค์มงคล พระพุทธรูปองค์นี้หล่อมาจากเงินแท้ๆนะครับทั้งองค์ นะครับแล้วก็นำมาประดิษฐานไว้ที่นี่ตั้งแต่ตอนที่จัดสร้างหอแก้วเสร็จ
อ
ก็ถือเป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัดที่คนมุกดาหารเนี่ยจะเคารพบูชากัน
ืม
มากนะครับแล้วก็ใครที่มาหอแก้วก็จะขึ้นมาสักการะที่นี่ด้วย
อืม
และนอกจากนั้นก็อย่างที่ได้เรียนแล้วว่ารอบๆนี้ก็จะเป็นพระประจำวันเกิดนะครับ
ท่านผู้ว่าคะไม่ทราบว่าท่านผู้ว่ารู้จักผ้าหมักโคลนไหมคะ
ผ้าหมักโคลนผ้าหมักโคลนนี้เป็นสินค้าขึ้นชื่อเป็นภูมิปัญญาของคนมุกดาหารเลยนะ ไม่รู้จักได้ไง <laughs> จริงๆแล้วผ้าหมักโคลนเนี่ยเป็นหนึ่งในโอท็อปที่ขึ้นชื่อของคนมุกดาหาร
ค่ะ
คนมุกดาหารเนี่ยมีกลุ่มที่ทำผ้าหมักโคลนเยอะมากเพราะเป็นภูมิปัญญาของชาวภูไทยและก็ชาวลาวชาวพื้นบ้านแถวๆนี้นะครับแล้วก็ได้นำมาพัฒนาต่อยอดจนกระทั่งเป็นสินค้าที่ส่งไปประกวดโอท็อปได้รางวัลโอท็อปห้าดาวมาตั้งสองสามครั้ง ซึ่งมีขึ้นชื่ออยู่หลายๆแห่งแต่ว่าจุดที่น่าไปเยี่ยมชมนี่อยู่ที่อำเภอหนองสูงอาจจะดีประมาณสักห้าสิบกิโลแต่ว่าจริงๆเนี่ยเรามาอยู่มุกดาหารกันพอสมควรแล้วก่อนจะไปถึงผ้าหมักโคลนเนี่ยผมว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ค่ะ
น่าจะไปหาอะไรอร่อยๆที่มุกดาหารทานก่อนดีไหม
ค่ะ
ร้านนรินทร์ฟิชชิ่งปาร์คนะครับที่นั่นมีอาหารอร่อยที่มีเมนูขึ้นชื่อของมุกดาหารหลายอย่างเดี๋ยวไปพบกันที่นั่นกันแล้วกัน
ได้ค่ะท่าน
ดีเลยค่ะ
นะครับ
ผู้ว่าแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ท่าน
ได้ยินดีครับ
ไปด้วยกัน Thumbs up Thailand.